Trigger without thinking, there's only one way down this road. It was like a time bomb set in motion. We knew that we were destined to explode. And if I had to pull you out of
Good afternoon. Today's match,
สวัสดีทุกท่านครับผมรีสอนพึ่งยาและคุณเว
Chelsea against Manchester City.
ศักดิ์นินกัดร่วมกันบรรยายนะครับในช่วงเตรียมทีมก่อนเปิดฤดูกาลจบไปแล้วนะครับถึงช่วงของการแข่งขันแล้วนะครับในช่วงต้นฤดูกาล
แต่ว่าช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ๆนั้นยังวัดอะไรไม่ได้นะครับต้องดูกันยาวๆครับคุณอดิศร
จากทีมหนึ่งไปอีกทีมหนึ่งนะครับเป็นการเข้าปะทะที่ร้ายกาจจริงๆเขาเห็นแล้วนะครับว่าจังหวะผ่านนั้นไปไหนครับแล้วก็แย่งบอลได้นั่นแหละครับยิง พยายามดีครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ แข็งแกร่งครับ ขาวสะอาดครับเกมเดินต่อครับ พวกเขาเล่นกันเป็นทีมมากครับ เอาละครับจังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับ มันน่าทึ่งเหลือเกินครับประตูนี้
The club secretary, please note, Mr. Moon has left the stadium.
เชลซีนำหน้าแล้ว ผ่านบอลไม่ดีครับแต่ป้องกันดีครับ กุนเกโร แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกลับเข้าสู่วงการฟุตบอลอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับเคยเป็นทีมที่ได้แชมป์เมื่อในอดีตนานมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้พวกเขาถือได้ว่าเป็นทีมชั้นนำของอังกฤษครับ
นั่นก็คือหัวใจเลยนะครับ ยุคนี้ต้องใช้เงินทุ่มทุนเพื่อสร้างแบรนด์ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งสำคัญในฟุตบอลครับ
โอ้พวกเขาโกรธจัดเลยครับถูกจับล้ำหน้าครับ
ดูท่าทางกองหน้าไม่ค่อยแน่ใจ พยายามพาบอลไปข้างหน้าแต่ว่าจังหวะผู้ตัดสินเป่าได้ดีมากครับ
โบเต็งเอดานาซา ปาปิซิเซ่ ผู้เล่นของแมนซิตี้ทำฟาวล์ ผู้ตัดสินแจกใบเหลืองหรือไม่ครับ
คุณแน่ใจหรือเปล่าบางทีสมัยนี้ก็แจกยากเหมือนกันนะครับ
ยังไม่มีใครมาดูอาการครับเขาออกไปนอกสนามเอง
ครับ
น่าจะกลับมานะครับ
ผมจะตามดูว่าเขาไหวไหมแล้วจะรายงานให้ทราบ
เอาละครับเขากำลังจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับดูเหมือนว่าจะเป็นทางกลยุทธ์ครับ นั่นแหละครับจะเป็นลูกตั้งเตะ ผู้รักษาประตูต้องมาครับ เขาทำหน้าที่ได้ดีครับงานสำคัญก็คือแย่งบอลคืนกลับมา ยายาตูเร่ เกือบจะร่วงลงไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังขืนเอาไว้ได้ครับนี่ต้องเป็นลูกนิ่งครับ ยักษ์โคนานลาเฟลฟันเดอร์ฟาสยัง ต้องสู้กันต่อครับตอน
There will be an extra 4 minutes of added time.
นี้มีอีก 4 นาทีครับเข้ามาแล้วครับ แล้วก็ยิงครับเชลซีซัดตรงตาข่ายครับเป็นตัวสำรองที่ยิงประตูได้นะครับ สุดยอดมากจริงๆและผู้จัดการทีมเองก็ส่งเข้ามาครับ
เมื่อคุณต้องพบกับความกดดัน สิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องทำให้ได้ก็คือการป้องกัน แต่พวกเขาทำไม่ได้ และสุดท้ายโดนลงโทษจากจังหวะโต้กลับ
นั่นแหละครับ 2-0 ต้องยกนิ้วบท สรุปของ 45 นาทีแรก
Ladies and gentlemen, please remember you may not take alcoholic drinks to your seats.
คุณเวียศักดิ์ ครับ คุณคิดว่าเป็นอย่างไรครับเกมนี้
Thank you.
ได้เวลาแล้วนะครับเริ่มต้นครึ่งหลัง วูด บัวเต็ง มาทิช มาตา เอาละครับจังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับเป็นการเข้าปะทะที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับทำได้ดีครับ ทุ่มเข้ามาแล้วครับ นาสลี อยู่ที่ริมเส้นเลยนะครับจะทุ่ม บากาลีซายา ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ เฟร์นันโด ตอเรส นี่เป็นลักษณะของเกมที่ต้องเข้าปะทะกันอย่างหนักครับและก็ต้องแย่งบอลกันอีกครั้งหนึ่งเฟร์นันโด ตอเรส เอาละครับเป็นโอกาสครับ การบุกคือการตั้งรับที่ดีสุดนะครับ
โชคร้ายมากครับ ผมคิดว่าเขาหลุดมาได้แล้ว แต่ไม่สามารถปิดเกมได้
เชอโรมบัวเต็งเข้าปะทะ จังหวะนี้จะมีอะไรไหมครับ นี่เป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ความกล้าความบ้าบิ่นนะครับ แต่ก็พวกเขาก็ได้เงินเยอะนะครับค่าจ้าง นี่เป็นเรื่องที่ยากนะครับในการฝึกซ้อมสำหรับการเป็นผู้รักษาประตูครับ แต่ว่านี่คือสถานการณ์จริง
คือถ้าผิดพลาดจากจังหวะนี้โดนไล่ออก แต่เขาไม่พลาด
ฟานเดอร์ฟาร์ จังหวะนี้ทุ่มครับอเล็กซานเดอร์โคลารอฟ ดาบิดซิลบาผมสงสัยว่าเขาจะเรียกฟอร์มกลับมาได้เร็วขนาดไหนนะครับจริงๆแล้วนักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่ดีมากๆเลยนะครับ
ฟอร์มตกนั่นเองนะครับคุณอดิศรแต่เขาต้องมีลูกฮึดนะครับ
ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับจังหวะครองบอลนี้แต่ว่ากองหลังนั้นแกร่งกว่าครับดูนะครับผ่านบอลแล้วก็ผ่านบอลแล้วก็ผ่านบอลครับ
วันนี้ถือว่าพวกเขาผ่านบอลกันทั่วสนามด้วยความแม่นยำมาก
ผู้ตัดสินดูนาฬิกาแล้วนะครับ แล้วก็ยังให้ฟรีคิกครับ ผู้ตัดสินไม่ล้วงกระเป๋านะครับแค่เดินไปคุยกับนักเตะ
ใช่แล้วครับเขาต้องระวังตัวให้มากนะครับ
ควนมาต้า แวงซองคอมพานี ยายาตูเร่ หมดเวลาการแข่งขันครับ
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here.
เป็นชัยชนะของเชล ซี
Have a safe journey home.
พวกเขาบีบให้คู่แข่งเล่นยากมากและก็จัดการยิงประตูได้
ผมคิดว่าการป้องกัน